ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน TEDxKMUTT ค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ อาจารย์ Winai Phu-Numphon นะครับ ผมขอเรียนเชิญครับ
หัวข้อที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นการเป็นประเทศ 4.0 นะฮะ กับวิถีขับเคลื่อน ในฐานะพลโลก เราอย่าลืมว่าตอนนี้ประเทศพัฒนาแล้วกลายเป็น 5.0 หมดแล้ว นะครับ คือสร้างของอัจฉริยะทุกอย่าง แล้วนะฮะเราติดกับดักรายได้มา 20 กว่าปีแล้วนะฮะดังนั้นการคิดเป็นประเทศ 4.0 เนี่ยน่าสนใจมากนะผมจะบอกว่าถ้าเราไม่ตั้งคำถาม ถ้าเราไม่ตั้งคำถาม เราไม่รู้ประวัติศาสตร์ เราจะแก้ปัญหาอนาคตไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยนะฮะผมดูตัวอย่างว่าพระปางวัดอรุณเนี่ยทุกคนรู้ ทุกคนเคารพ นะครับแต่ถามว่า 0.1% เนี่ย รู้ไหมว่าคืออะไร ถามคนในกระทรวงวัฒนธรรมว่า 1% รู้ไหมมันคืออะไร นะฮะมันคือ คุยะหะประเทศ คุยะหะเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าที่ให้กำเนิด นะครับแล้วก็ตั้งอยู่บนยอดเขาไกรลาส นะครับนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่าโลกวันนี้เรารู้เรื่องบิ๊กแบงรู้กำเนิดจักรวาลเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้เป็นญาติกับแค่ลิง เราเป็นญาติกับแม้กระทั่งจุลชีพ นะครับฉะนั้นความคิด cosmology จักรวาลวิทยาเนี่ย เราจะยัง ติดตื้นอยู่ที่เขาไกรลาสหรือว่าจากการเป็นประเทศ 4.0 ถึง 5.0 เนี่ย เราจะมีวิธีคิดอย่างไรนะในการนำพาประเทศเราให้มีเกียรติภูมิในศตวรรษที่ 21 ได้นะครับ โลกนี้มีการแข่งขันกัน2อย่างมาแล้วนานแล้วนะฮะ ผมจำได้ตอนผมหนุ่มๆเนี่ยคำว่า sustainable เนี่ยเป็นคำแรกๆที่ผมโดนมากแล้วผมก็ตั้งใจจะวาดรูป สีน้ำมันเพื่อจะแสดงความรู้สึก ความยั่งยืนในธรรมชาติในสังคมเด็กๆผมไม่รู้ว่าทำไมผมชอบวาดรูปบ้านคนจนๆผมมีความสุข ที่จะเห็นคนที่ กลายเป็นเหยื่อของการพัฒนาเยอะแยะอยู่ในบ้านเมืองนะครับแต่อีกด้านหนึ่งเราก็รู้ว่าการพัฒนาแบบ ทุนนิยมเสรีเนี่ยนะมันนำไปสู่การ งูกินหาง คือการขยาย อุตสาหกรรมการสร้างมลพิษ ระบบนิเวศพังนะครับมนุษย์ต้องเผชิญกับหายนะก็คือ เมื่อเรา ทำเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแต่เมื่อเราทำลายธรรมชาติเราก็ทำลายตัวเราเองแล้วจึงเป็นเรื่องที่ไม่แปลกที่ผมว่าเป็นนิมิตที่ดีนะฮะที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยประเทศไทยได้เป็น ประธาน นะครับของกลุ่มประเทศ G77 นะซึ่งมาทวงดุลกับพวกกลุ่ม G8 นะฮะแล้วก็สหประชาชาติเองก็เห็นนะนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วก็ส่ง ได้ยกย่องนะฮะคิงแห่งมหาชนสยามเนี่ยขึ้นเป็น ให้วันพระราชสมภพเป็นวัน ดินโลก นะอันนี้เป็นสิ่งที่ โลกกำลังปรับเปลี่ยน โลกกำลังจะต้องเปลี่ยนจะสร้างดุลยภาพใหม่นะผมเห็นทุกรัฐบาลพูดแต่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแต่เป็นแต่นโยบายที่ไม่มีวิธีปฏิบัติไม่เห็นอะไรเลย นะอันนี้คือปัญหาใหญ่ นะครับ เรามาดูว่าประเทศเรานะ 4.0 โอเค 1.0 นะเราใช้เปิดป่ากันแหลกลานเลยเมื่อ 40-50 ปีก่อนนะเราทำลายพื้นที่ป่าเพื่อจะผลิตสินค้า เกษตรกรรมราคาถูกนะ พอ 2.0 อุตสาหกรรมเบา 3.0 อุตสาหกรรมหนักนี่เรารู้แล้วไปไม่ได้แล้วอุตสาหกรรมหนักกับสิ่งแวดล้อมนะฮะเราเป็นประเทศที่ต้องพึ่งการเกษตรเราทำเกษตรให้สมัยใหม่ได้อย่างไรนะครับและเราพ้นกับดักนี้ได้อย่างไรนะในการเป็นกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยมันต้องดูว่าไอ้กับดักเดิมที่ยังเป็นอยู่จะแก้ได้ไหมณวันนี้นะฮะไม่ใช่แต่โรงเรียนอนุบาลประถมที่หานักเรียนเรียนไม่ได้ณวันนี้วิทยาลัยเทคนิค ราชมงคล นะครับ ไม่มีเด็กเข้าเรียนตามเป้าเพราะการเกิดลดลงมาต่อเนื่องนานแล้ว มหาลัยเอกชนต้องหนีตายก่อนเลยตอนนี้นะเราหาเด็กเข้าจำนวนไม่ได้นะครับ การเกิดลดขณะที่ผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยถามว่า แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลคนสูงอายุมากขึ้น ขณะที่คนเกิดลดลง เราจะผลิตแบบเดิมเลยครับ นั่นที่คุณหมอพูดเรื่องการสร้างสตาร์ทนี่แหละเราต้องผลิตคนที่ออกไปขยายตลาดขยายขนาดเศรษฐกิจ ดูสิงคโปร์เกาะเท่าพื้นที่กับจังหวัดปทุมธานีแต่เศรษฐกิจเป็นขนาดไหนนั้นเราต้องเปลี่ยนทั้งวิธีคิดการศึกษานโยบายนะฮะอันที่สองปัญหาการกระจายรายได้เราเป็นอันดับ top ของทวีปเอเชียที่สูงมากและไอ้ปัญหานี้แหละครับนำไปสู่เรื่องการทะเลาะไม่เลิก นะความขัดแย้งที่มันเกิดทำให้การเมืองมันไปไม่ได้เศรษฐกิจมันก็หยุดนะ20 ปีแล้วเราเสียโอกาสมากๆจากเหตุผลก็เพราะว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาการกระจายรายได้หรือสร้างความชอบธรรมให้กับสังคมได้อันที่สามเรารู้ดีว่า หายนะธรรมชาติจากนิเวศ พินาศพังทลายเนี่ยเราจะต้องตั้งรับกับปัญหาเหล่านี้โลกปัจจุบันนะฮะผมจะเสนอว่าเป็นโลกนะครับ โลก SCI คือนะ Human บวกคอมพิวเตอร์ บวก Interaction นะครับใครดูว่าทำไมเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรของหญิงลีเกือบ200 ล้านวิว คนแต่งก็เป็นคน หนุ่มหนุ่มทุ่งๆนะครับแต่ทำไมเขารับรู้ได้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับสังคม ในเชิงจิตวิทยานะครับผมเสนอว่าอันแรกต้องเร่งด่วนเลยคือมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยต้องผลิตกำลังคนที่เป็นซัพพลายเออร์ นะครับเราจะผลิตแบบ demand นะต่อไปไม่ได้นะครับนี่การจะผลิตได้เนี่ยมันก็ต้อง อาจารย์มหาลัยต้องตั้งคำถามใหม่ เราชอบคุ้นเคยกับคำถามเดิมๆว่าจบไปแล้วจะไปทำอะไร นะจบไปจะมีงานทำเหรอ เงินเดือนเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าถ้าเราคนนั้นน้อยเราจะขยายฐาน การพัฒนาเนี่ยนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนคิดใหม่ดูสิงคโปร์ตอนนี้เขาเปิดวิศวะ Renaissance Engineering Program นะครับเขาสามารถสร้าง เรียน Entrepreneur นะฮะ วิชาประกอบการสร้างผู้จบออกไปเนี่ยมีวิธีคิดแบบยิงวิถีโค้งทะลุปี๊บข้ามโลกเลยนะเพราะเราต้องคิดใหม่อย่าลืมว่า วลีพายุของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยที่บอกว่านะ creativity is just connecting things มีทางหนึ่งผมเสนอว่าก็แสดงความรับผิดชอบต่อความเป็นไปทางสังคม accountability โดยการเปิดหลักสูตรใหม่ๆเช่นวิทยาศาสตร์เพื่อการเป็นผู้ประกอบการนะฮะ วิศวกรรมบริการและการท่องเที่ยวหรือ hospitality engineering นะครับหรือที่สำคัญมากจะต้องรีบเปิดคือวิศวกรรมออกแบบเชิงมูลค่าเพื่อนวัตกรรมสินค้าอาเซียนนะอันเนี้ย มาเลเซียเปิดมากกว่าเราลงทุนไปมากกว่าเราเนี่ย10 เท่าอินโดนีเซีย7 เท่าเวียดนาม2 เท่า Thai คิด แต่ ไม่ได้ action มันก็ไม่สำเร็จนะครับหรือเทคโนโลยีอาหารและยาเพื่อธุรกิจสุนทรีเราก็ทำได้นะครับ เรามาดูว่า ศตวรรษ 21 เนี่ยเป็นศตวรรษของSCI อย่างที่บอกแล้วการแสดงสุนทรียศาสตร์เนี่ยนะฮะมันมิอาจแยกออกจาก ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีได้เลยนะครับแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เป็นไปตามกระแสนั้นนะครับโลก จารีตต้องปรับ นะครับ นะฮะเพราะว่า เราเห็นเลยว่าตอนนี้แค่ทศกัณฐ์เกิดหามคึกนะอยากจะกินขนมครกโปรยออกมาจากฉากกรุงลงกาเท่านั้นแหละพวกโลกจารีตก็ เกิดตกจริตกันมากมายอันนี้มันวัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นว่าเฮ้ยเรายังเดินหน้าไม่ได้ถ้าเรายังไม่รีโนเวทคนซึ่งเป็นส่วนของจารีต ว่าเขาก็ดีคุณค่าแต่อยู่ต้องให้คนรุ่นใหม่เขาสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วเด็กรุ่นใหม่ถึงจะกลับไป appreciate สิ่งที่อยู่รักษาไว้นะมันต้องไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นหรืออย่างอิตาลีคล้ายไทยที่สุดนะรู้ว่าแข่งกับเยอรมันไม่ได้วิศวกรรมไงสู้ไม่ได้แต่ว่ามี heritage เยอะนะมีอาหารพิงเกษตรกรรมนะเขาก็เอากฎของฟิโบนัชชีผู้คิดกฎสูตรทองคำใหม่เนี่ยมาเป็นฐานในการออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้าอุตสาหกรรมและบริการทุกอย่างนะฮะเราก็รู้ดีนะครับ <coughs> หรือญี่ปุ่นเห็นไหมเราเห็นว่านี่ศาลเจ้า ที่เป็นแหล่งมรดกโลก เป็นจิตวิญญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ทำไมเขายังใช้ นวัตกรรมเทคโนโลยีทำให้ศาลเจ้าอยู่ในโลกปัจจุบันได้นะฮะเขาจัดเทศกาลแสงสีนะเสียงและลูกบอลลูนเรืองแสงนะฮะศาลเจ้า ชิโม กาโมะนะครับหรือเป็นเส้นทางพระเจ้าเนี่ยคือตัวอย่างที่เราต้องเปลี่ยนที่ วิธีคิดต้องย้ายกระบวนทัศน์แล้วก็ต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมคืออะไร วัฒนธรรมไม่ใช่ใส่ฟอร์มาลีนแล้วใส่ลิ้นชักเก็บไว้ นะฮะวัฒนธรรมคือต้องเอามา ตอบโจทย์ให้ได้เป็นต้นทุนนะครับเรามาดูอย่างคนที่เอาวัฒนธรรมไทยมาผมอยู่ประสบการณ์ด้วยตอนนั้นเป็นหนึ่งในที่ทำงานด้วยกัน ฮิวเมจานเนี่ยเขาจบวิศวะจบสถาปัตย์เขาเรียนพร้อมกันแต่เมืองไทยไม่ให้เรียนพร้อมกันสองอย่างผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แล้วเขาเก่งมากมาเมืองไทยเขาเอาถ่ายรูปถ่ายท้องนาถ่ายทุกอย่างเป็นปีเลยฮะเพื่อจะหาว่าอะไรที่มันเป็นไทย สมัยใหม่ ในสุดก็มาได้ที่กลีบกระทงครับ กลีบกระทงโป่งเบาลอยพริ้วเลยนะผมจำได้ตอนนั้นมีสถาปนิกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยบอกโอ้มันไม่เป็นไทยเขาใส่กะแลเข้าไปผมบอกนี่มันตึกอตกนะครับ ไม่ใช่ airport เขาเลยถอยนะครับต่อไปครับ มาดูตัวอย่างนะฮะคนที่เป็นระดับ world class ระดับโลกนะฮะผมยกตัวอย่าง สมเทาสุจริตกูลนี่เป็นนักเขียนนักแต่งดนตรีนะสร้างโอเปร่าอโยธยายิ่งใหญ่มากนะระดับโลกเลยหรือเล็กบุญนาคหรือคุณเมธาบุญนาคนี่สมัยเป็นนักศึกษาศิลปากรสถาปัตย์เนี่ยเวลา ส่งงานทีเนี่ยนักศึกษาสถาปัตย์ ไม่เรียนหนังสือนะฮะที่จุฬามาดูเล็กบุญนาคส่งงานกัน เห็นแววตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเลยนะครับโจหลุยที่ไปโด่งดังชนะเลิศก็เพราะใช้เทคโนโลยีเรื่องแสงเรื่องอะไรเข้าไปนะทำไมเราไม่จับไอ้เทคโนโลยีกับ art เนี่ยมาอยู่มีพื้นที่วิจัยต่อได้ ตั้งคำถามนะฮะทำไมล่ะ ทำไม เราเด็กไม่ใช่เด็กเราไม่เก่งเก่งครับแต่เราไม่เปิดเงื่อนไขพื้นที่ให้เขานะครับเนี่ยดูเนี่ย อันชื่นนะฮะพอศึกษาประวัติศาสตร์รู้ว่าร.5เสด็จไปรัสเซียตอนนั้นเนี่ยนะเกิดเราเสียบ้านเสียเมืองเนี่ยรัสเซียช่วยไว้เอาแค่รูปถ่ายไปลงที่ปารีสถ่ายรูปกับ ประมุขของรัสเซียแล้วเขาก็เอาโขนไปเล่น บัลเล่รัสเซียซึ่งได้ไอเดียจากโขนไทยก็ไปต่อยอดนะนี่เขาไปยุโรปเขาก็ไม่รู้ว่ามันมาจากละครไทยนะเขาก็เลยเอาตัวนี้ครับเนี่ย เอาสัดส่วนทองคำเข้าไปจับ จึงรู้ว่าอ๋อ space ทุกอย่างที่มันเกิดนี่มันคำนวณได้ตัวเลขได้หมดเลยนะครับ ก็ทำโขนใหม่ เป็นโขนที่สู่ภาคประชาชน รับรู้ได้นะ เอา ผีตาโขนนะไปจัดแสดงที่ต่างประเทศได้รับเชิญอาจารย์มจท วิศวะคอมพิวเตอร์ไปช่วยทำ อุปกรณ์ทำฉากทำเครื่องแต่งตัวทำนู่นทำนี่นะเข้าไปได้ระดับโลกได้นะแต่ว่าถามว่ากระทรวงวัฒนธรรมเคยเอาตรงเนี้ยมาอธิบายให้ประชาชนฟังไหม ว่ามันคืออะไร เอาผมให้ดูอีกทีว่านะอย่างเนี้ยตัวอย่างมีสถานีสนามชัยเนี่ยนะคือตัวอย่างละนะ สุวรรณภูมินะครับ งานพวกนี้ก็คือว่าเอา heritage มันจะเป็นอะไรก็ได้เป็นหมวกสักใบก็ได้นะฮะเทคโนโลยีเอา art ทำให้เกิด innovation ผมไปเยอรมันก่อนจะกลับ professor บอก you ยังกลับไม่ได้ แต่ you ต้องให้งอบฉันก่อน ถาม อาจารย์จะเอาไปทำไม บอก you รู้ไหมว่าการออกแบบแล้วลมมัน flow ได้อะไรได้เนี่ยมันเป็น นวัตกรรมที่จะไปสร้างสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ได้ เฮ้ยเรายังสารสุ่มอยู่ เราไม่คิดอะไรใหม่เลยอะ แต่เขาสอนเขาดูอะไรปั๊บเขาเห็นเลยว่ามันจะไปสร้างอะไรได้นะอันนี้มันต้องเรียนรู้กันใหม่นะผมบอกว่า innovation drive entrepreneur นะครับคือประกอบการเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่จะพาประเทศเราออกไปข้างหน้าได้ สิ่งเหล่านี้นะแล้วเราก็มีซินโครตรอนเป็น backup หนึ่งเดียวของอาเซียนที่เรามีอยู่นะครับมันจะทำให้นวัตกรรมเราพลิกโฉมได้ถ้าบวกกับ ประเทศที่ใหญ่ ทั้งวัฒนธรรมและเศรษฐกิจอย่างอินโดนีเซีย ด้วยนะครับ ก็ผลที่ตามมาคือกระจายรายได้อย่างทั่วถึงนะครับและเกิดความชอบธรรมนะเราต้องทำไมว่า ไม่ใช่หาเพิ่มรายได้อย่างเดียวมันต้องก็กอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษยชาติเนี่ยชาติพันธุ์เนี่ยกลับคืนมาแล้วทำให้ปรัชญาการท่องเที่ยวตอนนี้มองแต่เรื่องจะสตางค์ท่องเที่ยวจากซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายกระเป๋านะแต่จริงแล้วปรัชญาจริงการท่องเที่ยวคือนะทำให้มนุษย์เนี่ย ได้เข้าถึงหัวอกเข้าอกเราเพราะมันคือพื้นฐานของการสร้างสันติภาพของโลก นะครับธรรมชาติเขาถึงส่งเสริมไม่ใช่มุ่งเดี๋ยวจะฟันเอาสตังค์นะครับอันต่อไปก็คือว่าเราจะทำให้ เอาความรู้ประวัติศาสตร์มาใช้ในการแก้ปัญหาอนาคตปัตตานีไม่มีทางแก้ได้ถ้าไม่เอาประวัติศาสตร์มาใช้ นะครับถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งสมัยนิคมเนี่ย ฝรั่งเขาถือว่าเป็น white burden ภาระของคนผิวขาวเพราะเขาไปบิดทฤษฎีดาร์วินนะเขามองว่าคนแอฟริกาเป็นแค่ลิง คนเอเชียเป็นแค่คนกึ่งลิงนั่นเป็นหน้าที่จะต้องมาทำให้พวกนี้มันเข้าสู่อารยะนะแต่ว่าณวันนี้โลกพัฒนามาพังหมดแล้วนะผมมองว่าเทพีเสรีภาพเนี่ย ถือโทสหรือคบเฟิงเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความร้อนมันเผาโลกทำให้โลกร้อนนะเราคนอาเซียนเนี่ยประเทศไทย มาสร้างสัญลักษณ์เทพีใหม่จะเป็นแม่พระธรณีหรืออะไรก็ได้มาเชิดชูต้นไม้แห่งชีวิตที่เป็นสัญลักษณ์ ร่วมกันของอาเซียนนะน่าจะดีกว่าเพื่อจะกอบกู้ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กลับคืนนะ การพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นมรดกให้กับทิศทางแล้วก็เท่ากับเป็นการ ส่งเสริมนะให้เกียรติภูมิของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ชัด ไม่ใช่แค่ผู้นำใน UN แต่ลงถึงภาคประชาชน ประเทศไทยก็จะได้รับเกียรติภูมิอันนั้นร่วมกันไปด้วยนะครับ ภาพที่ ประเทศไทยส่งทูตไปสมัยร.4แล้วไปคลานกันเนี่ยหนังสือพิมพ์ใน ฝรั่งเศสตอนนั้นบอกนี่ไงมันเป็นพวกคนกึ่งลิงมันยังคลานอยู่เลย เห็นไหม ภาพดูครับอ่ะ ผมขอใช้คำพูดของนะโอดะนะโนบูนังกะนะฮะที่บอกว่า without destruction แต่ destruction ของผมตรงนี้ไม่ได้แปลว่าทำลายล้างนะฮะผมหมายถึงว่า ความคิด วัฒนธรรม กระบวนทัศน์เราต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าถ้าไม่ without destruction เนี่ย there is no creation there is no change นะครับ ขณะเดียวกันเราดูด้วยว่าสิ่งที่ไอน์สไตน์พูดนะ insanity นะ doing the same thing over and over again and expecting different results นะครับก็คือมีแต่คนบ้า นะเท่านั้นนะที่ทำในสิ่งเดิมๆแต่หวังผลลัพธ์ที่ต่างไป นะครับก็ขอใช้ภาพต้นไม้แห่งชีวิต วัดภูพร้าวที่อุบลนะเป็นที่ที่ให้เรามองกันว่าเราจะร่วมกันนะเปลี่ยนสังคมผมขอ ภาวนาให้ทุกท่านในที่นี้อย่างน้อยนะเป็นผู้ที่จะเป็น change agent นะแล้วก็เป็น change maker ในการร่วมกัน สร้างความหวังอนาคตให้กับประเทศไทยและเป็นตัวอย่างกับชาวโลกต่อไปครับขอบคุณครับ